เฮ็ดนาปีนี้ก็จะมันขี้ร้ายคัก เขา <laughs> ซากเฮ็ดนาน้ำเพิ่นก็ขี้ร้ายแฮงพี่น้องเอ้ย เขา ว่านไว้ หญ้ากระท่วมเบิด เออฝนมันดีแห้ง เอาหญ้าก็เอาบ่ทัน ว่านไว้แล้วน้ำก็มาเหยียบ น้ำมาเหยียบแล้วเขาก็บ่ค่อยขึ้น แต่ว่าหญ้าขึ้นแทนบาดนี้ ผมละว่าโอ้ยเสนมาขี้ร้ายแห้งแท้น้อเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาที่เพิ่นเอาท่านนี่เพิ่นวานแต่หัวปี เขาเพิ่นงามแห้งพี่น้อง เขาผมที่บาทนี่ ห่างว่ามันคนหัวล้าน มาหงมาเฮง <laughs> โอ้ยเฮ็ดนาซากเฮ็ดนาน้ำเขาก็ขี้ร้ายแห้งพี่น้อง คือพ่อเขาเกาหลีเขาแหม่เขาเฮ็ดดีเฮ็ดงามคักเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์การทำนาปีแรกปีแรกนะครับเนาะ ว่า มันเป็นจังไดนะครับเนาะ นี่ล่ะเขาที่ ว่านไว้นะครับพี่น้อง ผมก็มาใส่ปุ๋ยเลยได้อนี่ ซื้อปุ๋ยมาสองกระสอบ กระสอบหนึงก็เกือบพันบาทแล้ว เอามาวานในเครื่องกระสอบผมเบิ่งแล้วมันหญ้าหลายผมเลยเศร้าวาน อันนี้เขาเขาใหญ่นะครับนี่ข้าวเหนียวนะครับ เออข้าวเหนียวมันก็สิประมาณนี้แหละครับ บัดที่นี่ฝนก็มาได้บัดนี้ ตอนฝนผมวาน น้ำมันก็น้อยอยู่ดอก บัดที่นี่พ่อวานปุ๋ยไปได้บ่กี่มือฝนก็ซัดมา คนน่ะพระอีเหี้ยนน่ะ พระอีเหี้ยนนี่หลายคัก โอ้ยฝนซัดมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้น้ำล้นทุ่งล้นท่าบัดนี้ วานปุ๋ยแล้วก็จักสิไปจังได เบิ่งดูเหมือนมายามมายามต้อนยามลี ได้ตั้งแต่ขี่ยังเงียขี่ตะเหอะปลาซิ่วหน่อย ปัญหาของการเฮ็ดนาปีนี้คือหยังหูบ่พี่น้อง หญ้าหลาย หญ้าหลายเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ยาคุมหญ้าอีหยังทั้งสิ้นนะครับ เอา เอาผู้ใดมาตีดนตรีน้ำมูนี่เนาะคือเป็นตะมวนแต่บัดนี้ ผู้ใดมาซ้อมลำน้ำมูนี่เนาะบัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งหญ้าดู ผมบ่รู้ว่า บ้านหมู่เจ้าหญ้าหลายคือผมเอ้ามันหัวใส่อีกนี่แหม่ เอาคือเป็นตะมวนแท้ คืออัดแล้วมันหัวใส่เสียนี่มันเป็นตะเงินตะงอแต่น้ำมันนี่ เนี่ย หญ้าไหมพี่น้อง มาพวดมาพ่อเสร็จได้หยาอันนี้เฮ็ดระบบเกาหลีนี่ ให้หน้ามันไหลออกจากท่อให้มันหล่นออกนะครับ ผมละสะอ่อนหญ้าพี่น้องเอ้ยหญ้าไข่เขียดผมบ่รู้ว่าบ้านมือเจ้าหลายคือผ่านผมบ่เด้อ หญ้าไข่เขียดกับหญ้าอันมื้อนี่แม่มันคือโพดคือโพดแท้ เนี่ย ผมก็ เบิ่งแล้วมันบ่มีหม่องสิให้เกี่ยวเลยเด้อหมู่เจ้าเบิ่งดูนี่ คันมันใส่รถเกี่ยวนี่เด้อ เขาก็เมียนหมดแล้วเขาบ่ได้สนใจแล้วเจ้าได้เขาหน่อยเขาหลาย ไปก็ไล่เป็นตีเป็นไล่รวดแล้วภาษาต่อไป นะครับ เออ ก็จะแค่คือเกาหลีอยู่ดิ แต่ว่าเจ้าของบ่มีน้ำคือเพิ่นบ่มีระบบน้ำระบบหยังคือเพิ่นแม่มึงนี่บาดนี้บ่แม่นเพียกระโดดสีน้ำตาลก็มาที่บ้านหัวก็พ่อ โอ้ยอีพ่ออีแม่โอ้ยของแท้ตัวนี้ไหม อืดโถ่ ไอ้นี่มันตัวร้ายเลยนะเนี่ย แม่นบ่พี่น้องกระโดดสีน้ำตาลแม่นบ่นี่ โอ้ยมึงมาแต่ยามใดเนาะบาดที่นี่เนาะยังบ่เนาะเขากูนี่เนาะ หัวกระยางมาพ่อนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละตั้งแต่หญ้ากูก็เอาบ่อยู่บ่แห้งแล้วสูยังสิมากินเขากูอยู่เนาะหาสูเอ้ย ตายตายตายบาดที่นี่บ่ได้นั่นดอกเด้อ ใครอยู่ว่ามันมากินผักอันนี้พี่น้องมากินหญ้าผักอีตูน้ำนี่ แต่บ่รู้ว่ามันสิเวียนเขาผมบ่เด้อแต่ว่ากำคึกมึกเลยมันลุ่มเขาผมมึงดู พี่น้องเบิ่งคักๆเอ้ยปวดพวอีหลีเด้ โอ้ย มันเป็นตาสั่งแต่ละบัดนี้ไหม แฮงบ่ได้ฉีดยาฉีดหวานนี่หยัง โอ้ย บางหันเว้าเรื่องปัญหาเรื่องหญ้าบัดนี้มาพอเพียกระโดดสีน้ำตาลอีกอยู่ เมื่อยแล้วปีหน้าบ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดหน้านี่พี่น้อง เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ